เครื่องย่อยติดท้ายแทรคเตอร์นะครับใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับตัวนี้ ได้ทั้งลากจูงและยก ครับใช้ PTO ปั่นนะครับ เร่งอีกเร่งอีก เร่งเร่ง ประมาณ 3-4 นิ้วนะบดได้ แรงมากเลยนะครับ โอเค อ๋อ ชิ้นงานที่ออกมาก็ บดได้ไม่เกิน4 นิ้วครึ่งนะครับ5 นิ้วประมาณนี้แหละครับ มีช่องออก2ทางนะครับช่องหยาบกับช่องละเอียด ครับติดท้ายแทรคเตอร์ ตัวนี้36แรงนะครับแต่ใส่ได้ตั้งแต่13ถึง75แรงม้านะครับ